ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน ด้วยการปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด เตรียมตัวก่อนทดสอบ ตรวจสอบชุดตรวจที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมาย ล้างมือให้สะอาดก่อนเริ่มทำการทดสอบ อ่านคู่มือการใช้งานให้เข้าใจโดยละเอียดและตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ ส่วนประกอบของชุดตรวจได้แก่ คู่มือการใช้งานฉบับภาษาไทย ซองบรรจุชุดตรวจโควิดแอนติเจน Home Test หลอดน้ำยาบัฟเฟอร์สกัดเชื้อและฝาจุก การ swab ตัวอย่างชนิดปราศจากเชื้อ ตรวจสอบวันหมดอายุที่อยู่ด้านหลังของซองฟอยล์เปิดซอง ตรวจสอบตลับทดสอบและสารดูดความชื้นในซอง นำหลอดน้ำยาบัฟเฟอร์และฝาจุกออกจากซอง ดึงฝาผนึกหลอดน้ำยาบัฟเฟอร์ออก พร้อมเสียบหลอดให้พร้อมใช้งาน เปิดซองก้าน swab ตัวอย่าง ชนิดปราศจากเชื้อ เตรียมพร้อมสำหรับการเก็บตัวอย่าง สอดก้าน swab เพื่อเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อในจมูก จุ่มก้าน swab ที่เก็บตัวอย่างแล้ว ลงในหลอดน้ำยาบัฟเฟอร์ พร้อมหมุนก้าน swab อย่างน้อย สิบ ครั้ง ขณะหมุนให้บีบหลอดเป็นระยะเพื่อรีดเชื้อออกจากก้านให้มากที่สุด เสียบหลอดน้ำยาไว้ที่กล่อง พร้อมทิ้งก้าน swab ปิดฝาจุกหลอดน้ำยา การทำการทดสอบ วางตลับทดสอบบนพื้นราบ หยดตัวอย่างจำนวน สี่ หยด ลงหลุมหยดบนตลับทดสอบ จับเวลา และให้อ่านผลการทดสอบ หลังผ่านไปแล้ว สิบห้า นาที การอ่านผลการตรวจ ช่องอ่านผลบนตลับทดสอบ หากแถบที่ตัว C และแถบตัว T ปรากฏขึ้น ผลการตรวจถือว่าเป็นบวก แม้ว่าแถบสีที่ปรากฏจะดูจางๆก็ตาม หากแถบตัว C ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะจางแค่ไหน และไม่พบแถบตัว T ขึ้นเลย แสดงว่าผลการตรวจเป็นลบ คุณน่าจะไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หากแถบตัว C ไม่ขึ้น แสดงว่าชุดตรวจนี้ใช้ไม่ได้ การทดสอบไม่ถูกต้อง ต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะมีผลตรวจลบก็ยังจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการของระบบสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง หากคุณคาดว่าได้รับเชื้อหรือมีความเสี่ยง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์โดยทันที ทั้งนี้อาจต้องทำการตรวจซ้ำอีกครั้งหลังจากผ่านไปแล้ว สามถึงห้า วัน หรือเมื่อมีอาการป่วย แนะนำให้กักตัวทันที การทำลายของเสียที่เกิดจากการทดสอบ โดยการเติมน้ำยาล้างจาน ปริมาณที่พอเหมาะในถุงพลาสติกสีแดง หยิบอุปกรณ์ทั้งหมดทิ้ง เขย่าเล็กน้อย แล้วมัดปากถุงให้มิดชิด ทิ้งขยะให้ถูกต้องตามความเหมาะสม โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ เอ็ม พี Group เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน Live an excellent life.